สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Orient Star Contemporary นะครับในรูปแบบสีล่าสุดของทางแบรนด์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ผมเคยหยิบรีวิวในรูปแบบของสีออกแนวแบบ แซลมอนไปแล้วนะครับ วันนี้ผมหยิบมาเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะอินเทรนด์นะ สีนี้เราจะเรียกว่าเป็นสี Pistachio ก็ได้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเอาไปเทียบกับต้นฉบับอะที่เป็น OP Pistachio ที่มันเพิ่งออกใหม่เนี่ยนะครับ มันก็อาจจะออกแนวกันแบบคนละแนวนะ ถ้าเกิดเราเทียบกันแบบนี้นะ แต่ถ้าเกิดเรามองในรูปแบบของสีเนี่ย สีเนี้ยก็จะมีความใกล้เคียงเหมือนกัน เพราะว่าสีเขียวพื้นเพของหน้าปัดของเรือนเนี่ยมันก็ไม่ได้เชิงเป็นสีเขียวแบบมรกตหรือว่าเป็นสีเขียวแบบ ออกแนวแบบเข้มๆนะ ถ้าดูหน้าปัดใกล้ๆเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันมีสีเขียวแบบ จางๆนิดนึงนะครับ อาจจะไม่จางๆผสมสีขาวเหมือนทาง Pistachio จริงๆของเขาเนี่ยนะครับ แต่ก็เรียกได้เหมือนกันแหละนะครับ ผมก็ให้ขนานนามเรือนนี้ว่าเป็น Orient Star Pistachio แล้วกันนะครับ ก็น่าใส่มากนะครับเรือนนี้แล้วก็ในเฉดสีนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมพาเพื่อนๆไปดูในสเปคตัวเรือนกันก่อนนะครับ แล้วก็นี่คือสเปคตัวเรือนนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆลองสังเกตดู case size ไม่ว่าจะเป็น lug to lug นะครับ รวมถึงความหนาต่างๆเนี่ย ก็แน่นอนเลยนะครับ เป็นสเปคที่ดีมากนะครับ เป็นขนาดที่แบบไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในเรือนที่ผมว่าคุ้มค่าที่สุด ในคอลเลคชันของแบรนด์ Orient Star แล้วก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าผมมีหลายสีเหมือนกันในรูปแบบของสีในรูปแบบของรุ่นนี้นะครับ ชอบสุดผมก็ใส่เองก็เป็นสีดำก็มีนะครับ ก็ใส่ออกงานได้เลยนะครับ ใส่ในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ มันภาพลักษณ์มันไม่ได้ค่อยแบบว่าโดดเด่นมากมายอะไร แต่ว่ามันก็ถ้าเกิดเรามองดีๆ มันก็จะมีความคมความเด่นเหมือนกันนะ ตัวเครื่องก็ไว้ใจได้นะครับเป็นตระกูล F6N เนาะก็จะเป็น Made in Japan หมดเลยนะครับ การขัดแต่งตัวลูกเหวี่ยงตัวเครื่องตัวอะไรต่างๆเนี่ยก็ดูสวยงามมากๆนะครับ หน้าปัดใกล้ๆกันดีกว่านะครับ อย่างแรกที่ผมชอบเนี่ยสัมผัสในตระกูลนี้นะผมชอบความคม ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของตัวเข็มชั่วโมง เข็มนาทีนะครับ รวมถึงหลักชั่วโมงต่างๆ ที่ถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยนะ แล้วก็มีการตัดคมตัดขอบมาค่อนข้างที่จะกริบเลยนะครับ แล้วก็ในช่องวันที่ก็ทำออกมาได้ชัดเจนนะครับ สวยมากนะครับ ตาโลโก้ Orient Star อยู่ตำแหน่ง 6 นาฬิกานะครับแล้วก็ Power Reserve นะครับที่แสดงตำแหน่ง 12 นาฬิกาก็สวยงามนะครับ ขนาดแบบชัดมากนะครับ เข็มวินาทีก็มีลักษณะเรียวบางแบบบางเฉียบเลยนะครับ การเดินก็ค่อนข้างที่จะโอเค smooth มากนะครับ เรือนนี้ในที่มืดพอเห็นได้บ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะฉูดฉาดอะไรมากมายนะครับ ตัวเรือนตัวหูสายต่างๆ การขัดแต่งก็ไปทางเดียวกับหน้าปัดก็คือมีความคมนะครับ โดยด้านข้างตัวเรือนอย่างนี้นะครับ ก็ชัดๆเลยนะครับว่ามีความคมสุดๆเลยนะครับเนี่ยเพื่อนลองดูเนี่ยตำแหน่งเนี่ยคมมากนะครับ แล้วก็ความด้านความคมตรงนี้นะครับ เห็นเหลี่ยมแบบชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็ตัวแม่มะยมเนี่ยผมชอบมากเลยนะ ผมรู้สึกว่ามันขนาดกำลังดี มันไม่ได้แบบว่าเล็กเกินไปหรือว่าใหญ่เกินไปนะครับ การขึ้นลานผ่านเม็ดในตำแหน่งแรกอย่างเงี้ยเราก็หมุนไปเรื่อยๆเราก็จะเห็นในตำแหน่งที่มันเพิ่มขึ้นของ power reserve อย่างชัดเจนนะครับ ตำแหน่ง 12 ตำแหน่ง 6 ก็มีเลขโรมันมาให้นะครับทำให้ตัวหน้าปัดเนี่ยดูไม่น่าเบื่อนะครับ ทำให้เป็นนาฬิกาแนวแบบซื้อไปแล้วใส่ยาวๆได้เลยนะครับ เพื่อนลองสังเกตดูนะ ในรุ่นใหม่ที่ทำออกมาแค่สีใหม่เนี่ยในรูปแบบอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวหน้าปัดตัวหลักขีดตัวเครื่อง ตัวสายตัวเรือนต่างๆเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยนมาเลยนะครับเขาเปลี่ยนแค่เฉดสีหน้าปัดเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่ามันเป็นนาฬิการุ่นหนึ่งที่เราสามารถใส่ได้แบบยาวๆเลยเป็น timeless ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบผมว่ามันก็น่าสนใจนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูหน้าปัดใกล้ๆนะครับ การขัดแต่งนะครับ รวมถึงดีไซน์ของในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ย มันก็ไม่ได้เชิงว่ามันจะเป็นสีเขียวซะทีเดียวเนาะ มีการเล่นลวดลายในตำแหน่งแบบหลักชั่วโมงตรงนี้ก็จะมีการเล่นแบบเส้นรอบวงนะครับ มีลักษณะการขัดแต่งที่ดูแบบเฮ้ย มันเหมือนเป็นแสงแบบเล่นเงาอยู่นะครับ ก็สวยดีนะครับ หลักขีดวินาทีต่างๆ ก็ให้ความคมชัดนะครับ เป็นหลักแบบหมึกสีดำเนาะ สวยมากนะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของ detail หน้าปัดทั้งหมดนะครับ ในรูปแบบของตัวกระจกก็เช่นกันนะครับ เนื่องจากมันเป็น sapphire อยู่แล้ว แล้วก็ทำออกมาเป็นในรูปแบบของตัวกระจกแบบตรงแบบเรียบตรงแบบนี้นะครับ เวลาการตัดแสงเนี่ยผมว่ามันก็จะทำได้ดีกว่ากระจกพวกกระจกโค้ง กระจกที่เป็นในรูปแบบของอะคริลิกต่างๆ ที่เป็นแนวทรงกล่องอย่างเงี้ย กระจกแบบนี้ก็ออกแนวแบบตัดแสงได้ค่อนข้างเคลียร์มากๆนะครับ นี่คือขนาด 38 นิดๆใช่ไหม ถ้าเกิดผมเอามาเทียบกับตัวไวท์ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเนี่ย ของเขาเนี่ย case size 39 มิลนะครับ แต่ของเขาเนี่ยเป็นกระจก sapphire แหละ แต่ว่า sapphire ของเขาเนี่ยมันจะเป็นออกแนวทรงกล่องอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเรามองด้านข้างอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นการแบบมันตัดแสงแบบเฮ้ย มันคนละแบบนะ ถ้าอยากได้ความแบบเคลียร์เงาอ่านค่าเวลาแบบทันทีอย่างเงี้ยนะครับ แบบเรียบแบบนี้ก็จะดีกว่า แต่เรื่องของภาพลักษณ์ความวินเทจอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องยกให้ไวส์นะครับ อันนี้พอเอามาเทียบขนาด case size ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้ดูนะครับ คือบานพับเอยตัวข้อต่อต่างๆเอยเนี่ยก็เป็นแนวตามแบบสไตล์ของ Orient Star นะ เราจะเห็นพวกสายพวกบานพับเนี่ยก็จะอยู่ในหลายๆรุ่นแหละนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดูมีเอกลักษณ์เลยนะครับ มองแป๊บเดียวก็จะรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ย Orient Star นะครับ นี่นะครับ ข้อมือของผมอยู่ประมาณ 6.3 นิ้วนะครับ เวลาใส่นาฬิกา case size ประมาณ 38 นี้นะครับ lug to lug ไม่ได้กลางมากเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในไซส์ที่ผมคิดว่าเฮ้ย ตอบโจทย์มากนะครับ ไม่ใหญ่ไม่ล้นพอดีดูแบบโอเคมากๆเลยนะครับ และโดยเฉพาะสีเขียวเนี่ยนะครับ เป็นสีเขียวที่ถ้าอยู่ในที่มืดมันก็อาจจะดูเข้ม ถ้าเกิดไปออกในที่แสงแบบมีแสงเนี่ยมันก็ออกอาจจะดูแบบอ่อนๆจางๆลงไปนะครับใครที่ชอบสีแบบเขียวแล้วก็เล่นแสงประมาณนี้นะ เพราะว่าเพื่อนๆต้องชอบเรือนนี้แน่นอนนะครับ กับราคาป้ายมาเพียงแค่ 29,000 นะครับเพราะว่ามันก็เป็นอะไรที่ซื้อใส่ได้สบายๆนะครับไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรมากนะครับใครที่ตามหานาฬิกาคุณภาพดีๆหน่อยนะครับกะใส่ยาวๆนะครับแล้วก็อยากได้เฉดสีที่มันค่อนข้างที่จะไม่น่าเบื่อมากนะครับก็แนะนำสีนี้นะครับสีเขียว Pistachio ในรูปแบบของแบรนด์ Orient Star บ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของเรือนนี้นะครับ ใครที่สนใจในเรือนไหนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไรก็ตามนะครับหรือว่ายังเลือกไม่ได้เลยนี่นะครับเพื่อนๆสามารถเพิ่มเพียวโค้ดท้ายคลิปแล้วก็ทักมาสอบถามมาคุยกันได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยว มันมีรุ่นใหม่มาจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อผมจะได้ให้เป็นตัวเลือกว่าเฮ้ยลองดูรุ่นนี้ไหมรุ่นนี้ไหมเนี่ยลองคุยมาปรึกษากันได้นะครับยังไงเพิ่มเคียวโค้ดท้ายคลิปนะครับและใครที่สนใจเรือนนี้นะครับสามารถเพื่อนๆดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะครับผมจะลงรายละเอียดลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อนๆสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับ ก็นะครับวันนี้ผมบอสนะครับจาก channel วิมลท่าแพก็ฝากเรื่องนี้ไว้เท่านี้นะครับแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ